นางสาวปรมาภรณ์อนุพันธ์ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูจันทร์เกษม สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การมัธยมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2533 อาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนหนองสังวิทยายน จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2534 อาจารย์1ระดับ 4 โรงเรียนศรีพฤทธา กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2539 อาจารย์1ระดับ 4 โรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัย 2 ปีพุทธศักราช 2539 อาจารย์1ระดับ 5 โรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัย 2 ปีพุทธศักราช 2548 วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัย 2 ปีพุทธศักราช 2556 วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัย 2 ปีพุทธศักราช 2563 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัย 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย การอบรมหลักสูตรที่สำคัญ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รุ่นที่ 11 จากสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ การศึกษาดูงานต่างประเทศ การศึกษาดูงานต่างประเทศ ณ สาธารณรัฐเกาหลี เกาหลีใต้ เกียรติประวัติและผลงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะรองผู้อำนวยการศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย
อิฐก้อนแรกสามเสนสองผ่องประพัฒน์ ยังเด่นชัดความอดทนบนทางสู้ 28 ปีผ่านนานพอดู ตั้งแต่ครูเปลี่ยนผ่านเป็นท่านรอง 28 ปีนี้มีความหมาย มิตรมากมายเจ้านายดีมีลูกน้อง ใช้หัวใจทำงานการเป็นรอง สามเสนสองจึงอยู่ดีมีผลงาน เมื่อคราวอยู่อุทิศงานการศึกษา พัฒนาศิษย์น้อยใหญ่ให้แตกฉาน ส่งเสริมครูส่งเสริมศิษย์จิตชื่นบาน งานสำเร็จคนสำราญชาญวิชา คราวอำลาจากบ้านเดิมสู่บ้านใหม่ ความห่วงใยมีเสมอเมื่อพบหน้า ไปแต่ตัวใจยังอยู่ไม่รู้ลา โอกาสมาคงได้พบประสบกัน ขอบพระคุณความหวังดีที่ประจักษ์ ทั้งความรักความเมตตาไม่ลาผัน คุณความดียังคงอยู่คู่ตราบวัน สามเสนสองเรานั้นไม่มีลืม